บ้านอยู่หน้าวัดมจรครับ เรียนอยู่เก้าปีเพิ่งถึงบทที่สี่ฮะ เราจะรู้ว่ามจรจะทำให้เราเสียหน้าไหมครับ เราทั้งหลายดูเป็นสักขีพยานเด็กๆก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าเขาเหล่านี้จะรำดีขนาดไหนจึงกล้าสามารถมาเหยียบพื้นที่ของ เนวินชิดชอบ เอาละครับบวชหน้านะครับบวชหน้านะครับ ท่านพระมหาประพันธ์ อ้าวนี่ก็มีรองเท้าใส่พี่น้องครับช่วยกันบริจาคซื้อรองเท้าหน่อยครับ อ้าวคนใส่ชุดแดงยังไม่แต่งงานนะครับยังไม่แต่งงานนะครับขอเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ สองสองสี่สี่ห้าแปดศูนย์สุริยาลงศพ เอาละครับ ถ้าเกิดว่ารับตาสั้นครับ คุณออยเนี่ยยิ้ม ยิ้มหมายถึงคนมีเสน่ห์มีทรัพย์สมบัติมาก หน้าผากงาม เวลาเราจะดูผู้หญิงให้ดูที่หน้าผากนะครับ หน้าผากอย่างแม่คุณแม่ชีนี่หน้าผากบวชไม่สึกนะครับ หน้าผากแบบอาจารย์แม่นี่หน้าผากบวชไม่สึก ส่วนหน้าผากที่ มีเงินมากคือคุณออย ส่วนหน้าผากที่หาคู่ยังไม่ได้คือหน้าผากคนใส่ชุดแดงนะครับ เลือกครับเลือก เพราะว่าคุณพ่อได้เปรียญเจ็ดประโยค ดังนั้นใครจะมาจีบต้องได้เปรียญแปดประโยคขึ้นไป หาไม่ได้ดอกซ่านนี่ล่ะเอ้ย อ่าคุณแก้วกลับแล้วคุณแก้วไปไม่ลามาไม่สั่งเลยนะคุณแก้วนะ สาวปากใต้ อันนี้เขาเรียกลำท่าอะไรครับลำท่าพระจันทร์กับท่าช้าง ท่าศิริราช เฮ้ยทำไมเนี่ย ท่าเทียน ทำไมไม่เอาดนตรีอีสานใส่เนาะเนาะ อยาก
สวยงามมากนะคะ คนเสื้อแดงชื่อนางสาวออนสิริคำวรรษา นิสิตปริญญาโท สาขาวิชาพระพุทธศาสนา ส่วนคนชุดเหลืองสบายเขียวๆ นะสุภาพันธ์นะคะ เพิ่มพูน นิสิตปริญญาเอก สาขาวิชาพระพุทธศาสนา อ่าท่าน อ่าน้องอูโค้งโค้งอ่าไปลำลำด้วยกันค่ะลูก อ่าลำด้วยกันลูก อ่าทุกคนออกไปลำลูกออกไปลำนะคะ ออกไปลำกับแม่ อ่าลุกค่ะลูกลุก แต่ก็ยัง ห่วงเงินอยู่ เอาเอาเงินใส่ใส่เสื้อไว้ลูก เอาเงินใส่กระเป๋าเสื้อไว้ อันนี้สิทธิ์ของเรา ดรอ๋อยออกมาลำ อ่า มีชาวบ้านเอาเงินมาให้ น้องออยแล้ว อาจารย์ประพันธ์จะดีดพิณตอนไหน อดีต อ๋อตอนสุดท้าย
ขณะนี้ผู้ใหญ่หมดท่ารำนะครับมาใส่กินแรงเด็กเลยครับ หมดท่ารำแล้วมาใส่แรงเด็กนะครับเด็กก็ออกไปเก้อ
อ้าวทำไม เอาขอเพลงอีกเพลงหนึ่งเขาจะรำด้วยกัน
ลานางเอ๋ยเยินหน้าเข้ามาจังกระดาษพี่อยากวาดรูปไว้ไปให้แม่แยง ลานางเอ๋ยพี่อยากเย็บเข้าใกล้เอาบ้าไล่ไปสมสิทธิ์ขันหมอกว่าความเพชรสิกอดข้อมาดมแจม
ดรอ๋อยออกไปรำหน่อยค่ะเอาลูกๆออกไปรำค่ะ เพราะว่า จะถ่ายรูปไว้นะ เอ๊ยยังเติร์กอยู่ไหนนะ ยังเติร์กโจโจสกายสกายโจ จันทานีจันสันทัศน์
อ่าพี่น้องมัวด้วยกันครับพี่น้อง
อ่าพี่น้องพี่น้อง
สายสายพี่น้องฟังสาย ผู้ใดอยากม่วนอยู่นี่ผู้ใดอยากกลับบ้าน สายสายพี่น้องฟังสาย นกเขาเขียวบินของปลายไผ่ อยากได้เมียเขาใหญ่ให้ใส่ตาแว่นตาขยายเบิ้ง เอาไปแล้วครับศูนย์หน้านักฟุตบอลครับ ศูนย์หน้าทีมฟุตบอลของ เอ็ม ซี ยู โอ้ลำสวยมากครับ ขณะนี้ในสิทธิ์มจรกับชาวบ้านกวางงอยและ หนองขวางกำลังล่ำพร้อมกันนะครับ เป็นบรรยากาศที่หาได้หาดูได้ยากครับ ในโลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญครับพี่น้องครับ เพราะบุญกุศลที่เราสร้างด้วยกันมาครับถึงมาพบหน้าพบตากัน ดังนั้นเราก็ต้องทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน ได้มาพบมาพ้อมาเจอกันนะครับ ถ้าไม่มีบุญเราก็ไม่พบกัน ถ้าไม่มีพระศรีกัมพีรยานเราก็ไม่ได้มาพูดจากบ้านกวางงอย หรือจากอำเภอลำปลายมาศครับ เพราะบุญกุศลแท้ๆทำให้เรามาเจอกันครับ พบแต่รอยยิ้มครับ เอาละครับอยู่กรุงเทพไม่ได้ลำครับลำที่ใด หัวดา <laughs> มาลำตรงนี้ดี อาจารย์ประพันธ์เป็นศิลปินนะครับ เป็นศิลปินนะครับอาจารย์ประพันธ์ปัจจุบันนี้เป็นรองคณบดีครับ สองสมัยแล้วครับ เรียนธรรมเจ็ดประโยคครับเป็นคนจังหวัดอุดร พ่อเป็นหัวหน้าหมอลำต่อมาก็ เอาท่านดอกเตอรประพันธ์ไปบวชแก้บน อยู่มาเลยครับ อยู่มาจนได้เรียนจนได้เป็นมหาปริญญา อยู่พระไตรปิฎกทำงานร่วมกับพระเดชพระคุณพระศรีคัมภีรยาน ได้เห็นฝีไม้ลายมือกันอยู่จากนั้นก็ดึงท่านมาเป็นอาจารย์ที่บัณฑิตวิทยาลัย แล้วก็เรียนจบด็อกเตอร์ครับ เป็นด็อกเตอร์รุ่นที่สองครับของมจรครับรุ่นเดียวกับมหาสา ประพันธ์หันษาแสวงกฤษณาทรงวิทย์นี่รุ่นเดียวครับ รุ่นนี้ เป็นผลิตผลของพระศรีวีรยานซึ่งถือว่าได้ผลิตนักปราชญ์ขึ้นมาครับ ท่านพระมหาสมบูรณ์ด้วยครับคณบดีองค์ปัจจุบันนี้เป็นผลิตผลของ รุ่นที่สองครับ รุ่นแรกนี่สนอ รุ่นแรกนี่อธิเทพสุทิศ ส่วนผมเป็นรุ่นที่สามครับ รุ่นที่สามนี่ท่านพระเดชพระคุณท่านก็ผลิตออกมามี จบหลายคน มีมนตรีมี กอศรีนอกมีโสวิท มีวุฒินันท์มีหิมพันธ์นะครับ มีพี่อาพี่เอครับ จบรุ่นที่สาม ส่วน คุณอ๋อยเนี่ยดรอ๋อยในรุ่นที่สี่ที่สี่ที่ห้าครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วนี่พระเอกครับพระเอกตัวจริงครับ พระเอกจากเสียงอีสานครับ ขณะนี้นางเอกจากเสียงอีสานก็มาครับพระเอกเสียงอีสานก็มาครับ ตอนนี้ได้บังเด็กมาแล้วครับผู้ใหญ่บังเด็กแล้วครับเด็กไม่มีที่จะยืนแล้วครับ เด็กเป็นคนด่าเอาคุณมาหามายืนหาสแตกกันเลยครับ เอากลัวมายืนหาสแตกยังมาเนี่ย มาบังกู ลำได้โดยไม่ต้องเมาครับ อ้าวไปไหนล่ะ <laughs> นางแบบ การร่ายรำมันบ่งบอกถึงคนมีสนุกสนุกสนาน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ออกไปแล้วครับทีละคนครับ <laughs> ไม่ต้องดึงแขนแม่ชีมาลำนะฮะ ปีนี้ท่านได้พอสอ พวกเราจะช่วยเดี๋ยวแม่ชีท่านด็อกเตอร์แม่ชีกฤษณาปีนี้ท่านได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์แล้วท่านก็จะฉลองนะครับ ขอรบกวนท่านอีกครั้งหนึ่งฉลองฉลองแม่ชีนะครับ ว่า นี่ท่าของดรประพันธ์เนี่ยสุดยอดครับเนี่ย นี่ ดูท่าเขาครับดูตีนครับ ดูเท้านี่เท้านี่วิ่งหนีเมียบ่อยครับมันเลยคล่องตัว อยู่บ้านไม่ได้รำหรอกเมียเหยียบปาก อันนี้ดรพันธ์เป็นคนรักครอบครัวมากครับเมื่อก่อนนอนไหว้เมียทุกคืน ท่านรองเจ้าวาดกลับนะครับ ท่านองค์นี้จบปริญญาตรีพร้อมกับผมครับอันนี้นี่ปอเอกแล้วอันนี้เป็นรองเจ้าวาดนะ จบครุศาสตร์ คือท่านนิเทศอาจารย์นิเทศ อาจารย์นิเทศ อาจารย์ไม่ต้องมองหน้าผมหรอกท่านจะมาติ๊บก็ติ๊บติ๊บแม่ชีก็ได้ อาตอนนี้คุณออยเหนื่อยแล้วครับบอกนักดนตรีว่าลงซะเถอะลงซะเถอะคุณจะตายแล้ว ลงซะเถอะ